ครับพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับ พบกันวันนี้วันอังคารที่ 9 มีนาคม 2021 นะครับในวันนี้ บุตรศิลาบทที่ 12 นะครับข้อ 1 เป็นต้นไปนะครับในหัวข้อบอกว่า ข้อแนะนำในการทำความดีนะครับดูซิว่าจะว่ายังไงบ้างนะครับก็บอกว่าเมื่อทำความดีจงรู้เถิดว่าท่านจะทำความดีต่อผู้ใด แล้วท่านจะได้รับการตอบแทนความดีนั้นจงทำความดีต่อผู้ชอบธรรม แล้วท่านจะได้รับการตอบแทนถ้ามิใช่จากเขาท่านก็จะได้รับจากพระผู้สูงสุดอย่างแน่นอน ผู้ที่ดื้อรั้นในความชั่วจะไม่ได้รับผลดีผู้ที่ไม่ยอมให้ทานแก่ผู้อื่น ก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกันจงให้แก่ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า แต่อย่าช่วยเหลือคนบาป จงทำดีต่อผู้ต่ำต้อย แต่อย่าให้สิ่งใดแก่ผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า จงขัดขวางอย่าให้ผู้ใดให้อาหารแก่เขา ท่านก็อย่าให้เขาด้วยเพราะ เขาจะใช้สิ่งที่เขาได้รับนี้เพื่อมีอำนาจเหนือท่าน แล้วท่านจะได้รับผลร้ายเป็นสองเท่าของความดีที่ท่านได้ทำ พระผู้สูงสุดทรงเกลียดชังคนบาป เพราะ และจะทรงตอบแทนผู้ไม่ยำเกรงพระองค์อย่างสาสม จงให้แก่คนดีแต่อย่าช่วยเหลือคนบาปครับพี่น้องนี่เป็นคำ ที่บุตรศิลาได้มีบันทึกไว้ถ้าเราฟังดีแล้วก็เราฟังดีๆแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน ขัดแย้งกับสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนหรือเปล่าที่พระองค์บอกว่าเรามาเพื่อคนบาปเรามาเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนบาปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในประเด็นนี้เราต้องอธิบายหน่อยเราต้องแยกแยะว่า คนดีกับคนไม่ดีตะกี้ที่คราวที่แล้วเมื่อวานได้พูดไปแล้วว่าคนดีคืออะไรคนบาปคืออะไรนะคนบาปในที่นี้คนที่ไม่ดีในที่นี้ก็คือคนที่ยังดื้อรั้น แล้วก็ไม่ยอมกลับใจไม่ยอม เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ยอมที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้น ดำเนินไปในหนทางที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยเราเรียกคนต่างๆเหล่านี้นะหรือสมัยใหม่เนี่ยเรารู้จักกันว่าบาปผิดต่อพระจิตอ่ะก็คือดื้อรั้นไม่ยอมที่จะฟังพระเจ้าไม่ยอมที่จะ ยินเสียงคำตักเตือนหรือไม่ยอมกลับใจนั่นเองแม้รู้ทั้งรู้ก็ไม่ยอมที่จะ เป็นทุกข์กลับใจหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองนั่นคือ คนบาปในมิตินี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยนะ บุตรศิลาก็หมายความอย่างนี้นะครับไม่ใช่หมายความว่าต่อไปนั้นเราเห็นคนบาปคนที่ไม่ดีเราไม่ต้องสนใจแล้วไม่ใช่นะต้องสนใจเพื่อ จะเป็นโอกาสให้เขาได้กลับใจก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าเกิดหลังจากทำแล้วเขาดื้อด้านเขาไม่ยอมฟังเขาไม่ยอมกลับใจนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็น คนลักษณะของคนที่เป็นคนบาปในลักษณะที่ บุตรศิลาเขียนวันนี้นะครับในความหมายก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนมิฉะนั้นเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนั้นขัดแย้งกับพระเยซูหรือเปล่าเนี่ยบุตรศิลาที่พระเยซูบอกว่า มาเพื่อคนบาปมาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อกอบกู้คนบาปอะไรต่างๆแต่หลังจากที่ อธิบายหรือว่าหลังจากที่เราเข้าใจแล้วเราจะรู้ทีเดียวว่าชีวิต ของมนุษย์นั้นก็ต้องเจริญไปและต้องดำเนินไปข้อแนะนำในการทำความดีนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำความดีใดๆเนี่ย มันหมายความว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันจะเกิดผลต่อผู้ที่เราทำความดีให้เขาคือถ้าเกิดเขายัง มีข้อบกพร่องยังมีบาปมีความผิดเขาอาจจะกลับใจเขาอาจจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนนิสัยเป็นคนดีนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในมิตินี้ที่บอกว่าให้ทำความดีแล้วก็เพื่อเขาจะกลับกลายเป็นคนดีก็ได้นะนี่คือความหมายที่ลึกๆลงไปจาก มากกว่าตัวอักษรที่เขียนตรงนี้นะเพราะนั้นต้องเข้าใจความหมายของคนบาป คนชั่วคนไม่ดีในที่ที่บุตรศิลาเขียนตรงนี้หมายถึงคนที่ดื้อด้านคนที่ ไม่ยอมกลับใจหรือคนที่สมัย นี้เราเข้าใจกันว่าคนที่ทำบาปผิดต่อพระจิตคือไม่ยอมกลับใจเนี่ยคนที่ดื้อคนที่รู้แล้วก็ยังไม่กลับใจอีกแล้วต้องกลับใจก็ไม่เปลี่ยนใจยังไม่แก้ไขปรับปรุงนิสัยอีกอย่างเนี้ยนะครับเราถึงบอกว่าอย่าไปทำ อะไรกับเขาต่อไปแล้วเพราะว่าก็คงช่วยเหลือไม่ได้แล้วนั่นก็คือเกินความช่วยเหลือของเราแล้วอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง คำสอนของบุตรศิลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับสอนให้เรามนุษย์เนี่ยอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะด้วยการสังเกตสังกาด้วยการเอาใจใส่นั่นเองด้วยความเอาใจใส่ต่อทุกๆคนที่อยู่รอบข้างว่า เราจะทำยังไงให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่มีความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องอันนี้สำคัญนะครับเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีความยุติธรรมมีความรักและเป็นคนที่เจริญชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนอื่นได้นะนี่คือในความหมายที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เรานะครับออกไปในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็แน่นอนเราจะพยายามที่จะทำให้ สิ่งต่างๆที่เราจะพูดจะทำนั้นเป็นโอกาสให้คนได้คิดพิจารณาได้ปรับปรุงชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตและได้ กลับมาเป็นคนดีให้ได้นะครับนี่สำคัญนะแต่ก่อนอื่นหมดเราแต่ละคนนั้นก็ต้องมีข้อคิดมี ข้อตั้งใจที่จะเป็นคนดีก่อนให้ได้แล้วก็ข้อตั้งใจอย่างเดียวก็ยังไม่พอถ้าตั้งใจแล้วไม่ทำก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องปฏิบัติด้วยต้องประพฤติดีด้วยบอกว่าเอาให้รักเพื่อนพี่น้องเราก็ต้องทำดีกับเพื่อนพี่น้องเริ่มตั้งแต่ คนที่อยู่ในครอบครัวสามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงที่อยู่ที่ทำงานที่โรงเรียนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องได้เข้มแข็งมั่นคงและเป็นประจักษ์พยานถึงความรักของพระเยซูในโลกนี้นะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด